ญีปุ่นจับมือ ห้า ประเทศลุ่มน้ำโขง รับมืออิทธิพลจีน ญีปุ่นและ ห้า ประเทศลุ่มน้ำโขง รวมทั้งไทย จับมือสร้างเสถียรภาพทางทะเลในอินโดแปซิฟิก เตรียมรับมืออิทธิพลจีน นายกรัฐมนตรีโยชิฮิเดะ ซุงะของญีปุ่น และผู้นำประเทศลุ่มน้ำโขงทั้งห้า ได้แก่กัมพูชา ลาว เวียดนาม เมียนมา และไทย เห็นพ้องที่จะร่วมมือกันสร้างเสถียรภาพทางทะเลในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ท่ามกลางการขยายอิทธิพลทางทะเลของจีนโดยเฉพาะในเขตทะเลจีนใต้ ผู้นำญีปุ่นรับปากว่าจะจัดเตรียมเว็บไซต์เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลสำคัญทางทะเล ที่จะส่งผลต่อความมั่นคงเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมของประเทศลุ่มน้ำโขงทั้งห้าประเทศ พื้นที่ลุ่มน้ำโขงเป็นพื้นที่สำคัญของภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ซูงะกล่าวระหว่างการประชุมความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคทางออนไลน์ และยังให้คำมั่นว่าจะเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างญีปุ่นกับทั้งห้าประเทศ นอกจากนี้ผู้นำญีปุ่นยังจะจัดการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่จากประเทศลุ่มน้ำโขงอย่างน้อย หนึ่งร้อย คน เป็นระยะเวลาหนึ่งปี เพื่อเสริมสร้างความสามารถในการทำความเข้าใจสถานการณ์ทางทะเล และช่วยปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลของทั้งห้าประเทศ แถลงการร่วมของหกประเทศเห็นพ้องต้องกันว่า การทำธุรกิจโดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมของภูมิภาคลุ่มน้ำโขง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับมือกับโรคระบาด แถลงการยังระบุอีกว่าทั้งหกประเทศยังเห็นพ้องที่จะเสริมสร้างห่วงโซ่อุปทานผ่านการกระจายการผลิตเพื่อลดความเสี่ยงจากการหยุดชะงักอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส นอกจากนี้ญีปุ่นยังสนับสนุนเงินทุนเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดรวมทั้งให้เงินกู้แก่กัมพูชา สองร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และเมียนมา สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ทั้งนี้ ญีปุ่นมองว่าลุ่มแม่น้ำโขงคือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เนื่องจากตั้งอยู่ระหว่างสองประเทศใหญ่ อย่างอินเดียและจีน และยังอยู่ติดกับทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งที่สำคัญ ไทยสุดเนื้อหอมประชุมลุ่มน้ำโขง ลงนามแดนจิงโจ้ บิ๊กตู่ผู้นำอาเซียน ถกผู้นำกรอบความร่วมมือลุ่มแม่น้ำโขง ญีปุ่น เกาหลี เสนอสามข้อรับมือและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า เชื่อมภูมิภาค ถกนายกออสเตรเลีย เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางทหารเศรษฐกิจ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ที่ตึกภักดีบดินทร์ ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เข้าร่วมการประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือลุ่มแม่น้ำโขงกับประเทศญีปุ่น ครั้งที่ สิบสอง ผ่านระบบการประชุมทางไกล โดยมีผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียนจากเวียดนาม กัมพูชา ลาว เมียนมา ไทย และนายซูกะ โยชิฮิเดะ นายกรัฐมนตรีญีปุ่นเข้าร่วมด้วย ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุม นายอนุชาบุรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวสรุปสาระสำคัญของการประชุมว่า นายกรัฐมนตรีเวียดนามในฐานะประธานร่วมมือกับญีปุ่น ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการประชุมว่า เป็นการประชุมเพื่อทบทวนความคืบหน้า การดำเนินการภายใต้สามสาขาหลัก ของยุทธศาสตร์กรุงโตเกียว คศ สองพันสิบแปด เพื่อความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกับญีปุ่น รวมทั้งหารือทิศทางของความร่วมมือ ให้สอดคล้องกับสามแนวทางได้แก่ หนึ่ง แผนแม่บท สอง ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ที่เสรีและเปิดกว้าง สาม เป้าหมายและการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมทั้งเน้นย้ำความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก เพื่อรับมือโควิด สิบเก้า และการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโรคโควิด สิบเก้า ด้านนายกรัฐมนตรีญีปุ่นกล่าวว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันต้องเร่งสร้างความเชื่อมโยงในทุกมิติ เพื่อความมั่นคงและสันติภาพในภูมิภาค กลไกความร่วมมือลุ่มแม่น้ำโขงกับญีปุ่น จะช่วยขับเคลื่อนเพื่อประโยชน์ของภูมิภาค โดยญีปุ่นได้รับสนับสนุนทั้งเงินทุน ทักษะ โครงการ และการพัฒนาศักยภาพของชุมชนเป็นต้น ในโอกาสนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เน้นย้ำความสำคัญของความร่วมมือระหว่างประเทศ ในลักษณะพหุภาคีและความเป็นหุ้นส่วนกัน เพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า และฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า ทั้งในระดับโลกภูมิภาค และอนุภูมิภาค โดยสิ่งที่ควรเร่งดำเนินการมากที่สุด คือการเร่งฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ให้รวดเร็วและยั่งยืน โดยใช้วิกฤตโควิด สิบเก้า เป็นโอกาสในการวางรากฐานทางเศรษฐกิจใหม่ และยกระดับมาตรฐานในทุกด้าน ทั้งด้านความมั่นคงของมนุษย์และด้านโครงสร้างพื้นฐาน และการประกอบธุรกิจ โดยเสนอความร่วมมือสามประการดังนี้ ความร่วมมือด้านสาธารณสุข โดยเฉพาะการทำให้อนุภูมิภาคบรรลุระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า โดยสามารถใช้ประโยชน์จากประสบการณ์และความสามารถของไทย ในการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือในรูปธรรม ความสามารถการเข้าถึงยาและวัคซีนที่เท่าเทียมกัน ในราคาสมเหตุสมผล รวมทั้งสนับสนุนให้ยาและวัคซีนเป็นสินค้าสาธารณะของโลก การสร้างความเชื่อมโยงของห่วงโซ่อุปทานในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงให้ไร้รอยต่อยืดหยุ่นและยั่งยืน โดยไทยให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงของห่วงโซ่อุปทานในอนุภูมิภาค ผ่านโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐานอาทิ โครงการสะพานไทยเชื่อมโยง อี อี ซี กับเขตพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ และโครงการเชื่อมโยงถนนระหว่างท่าเรือน้ำลึก ฝั่งทะเลอันดามันกับอ่าวไทย ซึ่งญีปุ่นสามารถเข้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการดังกล่าวได้ รวมทั้งความสำคัญของความเชื่อมโยงทางกฎหมาย กฎระเบียบและความเชื่อมโยงทางดิจิทัล โดยสนับสนุนให้กรอบความร่วมมือลุ่มแม่น้ำโขงกับญีปุ่น จัดทำแผนแม่บทการส่งเสริมการเชื่อมโยงดังกล่าว การส่งเสริมและพัฒนาอย่างยั่งยืน การพัฒนาระบบรากหญ้าในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง โดยไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพร่วมกับญีปุ่น ในการจัดเวทีหารือกรอบความร่วมมือลุ่มแม่น้ำโขงกับญีปุ่น เรื่องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนครั้งที่หนึ่ง ณ ประเทศไทย เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และแบ่งปันประสบการณ์ เพื่อการบรรลุเป้าหมาย และพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ด้านระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวนโยบายที่ไทยใช้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน แบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ในช่วงท้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แสดงความยินดีที่ญีปุ่นประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีแห่งความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกับญีปุ่น เพราะจะเป็นโอกาสอันดีในการกระชับความร่วมมือระหว่างญีปุ่นกับประเทศลุ่มน้ำโขง โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมเพื่อสานสัมพันธ์ และสร้างความร่วมมือระดับประชาชนในช่วงหลังโควิด สิบเก้า และจะได้กลับมาพบปะกันอีกครั้งในการประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกับญีปุ่นครั้งที่ สิบสาม ที่กรุงโตเกียว เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงมั่นคงและยั่งยืนให้แก่ภูมิภาคต่อไป นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังร่วมประชุมกับกรอบผู้นำความร่วมมือลุ่มแม่น้ำโขงกับสาธารณรัฐเกาหลีครั้งที่สองผ่านระบบการประชุมทางไกลโดยมีผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งสิบประเทศและนายมุนแจอินประธานาธิบดีสาธารณรัฐเกาหลีเข้าร่วมด้วยนายอนุชาเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เน้นย้ำความสำคัญสองเรื่องหลัก สำหรับกรอบความร่วมมือระหว่างการและหลักการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การสร้างความร่วมมือด้านสาธารณสุขโดยการแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีและแนวปฏิบัติอันเป็นเลิศในการรับมือกับโรคระบาดซึ่งไทยเพิ่งได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการภายใต้กองทุน เอ็ม เค ซี เอฟ ครั้งที่สี่ การบังคับใช้หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าและสนับสนุนให้มีวัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในราคาสมเหตุสมผล สำหรับประชาชนในภูมิภาคอย่างเท่าเทียมกัน และเป็นธรรม และการสร้างความเชื่อมโยงของห่วงโซ่อุปทาน ในอนุภูมิภาคเพื่อกลับมาเชื่อมต่อห่วงโซ่อุปทานที่หยุดชะงักลง เสริมสร้างความยืดหยุ่นของห่วงโซ่อุปทานในภูมิภาคขึ้นมาแทนเพื่อให้การฟื้นฟูเศรษฐกิจในยุคของโควิด สิบเก้า มีความต่อเนื่อง วันเดียวกันนี้พลเอกประยุทธ์และนายสกอตต์ เมอริสัน นายกรัฐมนตรีแห่งเครือรัฐออสเตรเลียเข้าร่วมพิธีลงนามในการปฏิญาณร่วมกันว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับออสเตรเลียผ่านระบบการประชุมทางไกลโดยนายกรัฐมนตรีทั้งสองฝ่ายยินดีที่จะได้ร่วมลงนามสนับสนุน การยกระดับความสัมพันธ์ไทยและออสเตรเลียให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นเพื่อไปสู่มิติใหม่ของความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ร่วมกัน และเชื่อมั่นว่า จะใช้โอกาสนี้กระชับความร่วมมือระหว่างกันให้แนบแน่นและลึกซึ้งยิ่งขึ้นต่อไป ทั้งในด้านความร่วมมือทางการทหารเศรษฐกิจตลอดจนสาขาที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาอย่างยั่งยืนอาทิวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมการศึกษาสาธารณสุขเกษตรและสิ่งแวดล้อม